เวียดนามก่อสร้างถนนถมทะเลจากเมืองฮาเตียนไปยังเกาะเตียนไฮ และในอนาคตก็น่าจะสานต่อยาวไปจนถึงเกาะฟูกวกมันจบแล้วครับนายคลองฟูนันเตโชที่ใฝ่ฝัน เรื่องนี้อาจจะเงียบในกัมพูชาแต่ก็ยังว่าสังคมออนไลน์ปิดยังไงก็ไม่มิดชาวเน็ตเริ่มโวยวายให้กับผู้นำอย่างคลิปนี้ได้ออกมาพูดประมาณว่าการถมทะเลของเวียดนามเพื่อสร้างถนน
នេះ ជា សកម្មភាព
จากฮาเตียนไปเกาะตรันซึ่งอยู่ห่างจากจังหวัดกำปอดเพียงสี่สิบ
ខ្លួន កំពុងតែ ចង់ លុប សមុទ្រ
กิโลเมตรเสียใจต่อการสูญเสียของเกาะตรันให้กับเวียดนามภายใต้การนำของฮุนเซน
ធ្វើ ផ្លូវ ចាប់ ទៀត ពោះទៅ កោះត្រល់ កោះត្រល់បាត់បង់ក្រោមកណ្ដាប់ដៃរបស់ហ៊ុនសែនហ៊ុនសែនបានលួចចុះសន្ធិសញ្ញាបំពេញបន្ថែមជាមួយយួននៅឆ្នាំពីរពាន់ប្រាំ។
ปัจจุบันเวียดนามกำลังก่อสร้างถนนจากเกาะเตียนไฮไปยังเวียดนามแผ่นดินใหญ่ยังเมืองฮาเตียนเรียกได้ว่าเป็นการถมทะเลครั้งใหญ่ซึ่งมีความยาวกว่า สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จในอีกสองปีข้างหน้าคือปี สองพันยี่สิบเจ็ด หมดกันกับคลองฟูนันเตโชที่กัมพูชาใฝ่ฝันอภิมหาเมกะโปรเจกต์ของกัมพูชาโดยมีจุดประสงค์หลักคือพัฒนาเศรษฐกิจการขนส่งและการเสริมสร้างอธิปไตยทางการค้าทางทะเลเพื่อที่จะหวังให้กัมพูชามีท่าเรือใหญ่ช่วยยกระดับภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและโลจิสติกส์ลดการพึ่งพาเวียดนามและสร้างความเป็นอิสระและศักดิ์ศรีของชาติโดยโครงการการขุดคลองนี้ใช้งบประมาณกว่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หกจุดสอง หมื่นล้านบาท
บ้า
ซึ่งเจ้าของฟูนันเตโชที่กัมพูชาขุดอยู่ถึงแม้จะเป็นโครงการในดินแดนของกัมพูชาก็จริงแต่มันส่งผลกระทบต่อเวียดนามหลายด้านทั้งในด้านเศรษฐกิจภูมิศาสตร์และความมั่นคงทางน้ำซึ่งเรื่องการขุดคลองของกัมพูชาเวียดนามก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ และสภาพอภิมหาโปรเจกต์คลองฟูนันเตโชตอนนี้ก็อย่างที่หลายๆคนเห็นและยังมาโดนเวียดนามถมทะเลสร้างถนนปิดน่านทะเลแบบนี้สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าจะทำอะไรกัมพูชาก็ยังต้องขออนุญาตจากเวียดนามซะก่อนซึ่งในอนาคตมีโอกาสสูงมากที่เวียดนามจะสร้างถนนและสะพานจากฮาเตียนไปเตียนไฮจากเตียนไฮไปเกาะฟูกวก จึงทำให้ชาวกัมพูชาบางส่วนได้เข้ามาเห็นถึงกับไม่พอใจอย่างแรงแต่เวียดนามก็ได้สวนกลับไว้ว่าที่ตอนที่กัมพูชาขุดคลองไม่ไว้หน้าฉันบ้างเลยหรอ งั้นเราไปดูความคิดเห็นทั้งจากฝั่งกัมพูชาและเวียดนามกันว่าเขาจะฟาดฟันกันขนาดไหน เริ่มจากความคิดเห็นจากฝั่งกัมพูชา คนนี้ได้บอกเลยว่า มันจบแล้วครับนาย ฝั่งตะวันตกเป็นไทย ฝั่งตะวันออกเป็นเวียดนาม พวกเราจะออกทางไหนในอ่าวไทยได้ล่ะ ทำไมเขมรเราไม่ประท้วงเลย นี่เหมือนล้ำเขตทะเลของเราแล้ว เราจะออกทะเลทางไหนกัน คนต่อมาได้บอกเลยว่า ตั้งแต่พวกเขาได้ไป พวกเขาก็พยายามพัฒนาทันที อยากจะเอาคืนก็ยากแล้วแหละ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
คนนี้ได้บอกเลยว่าเกาะตรนหรือฟูกัวกมันควรจะแบ่งกันคนละครึ่งถึงจะยุติธรรม เพราะมันอยู่กึ่งกลางพอดี คนต่อมาได้บอกเลยว่า จบแล้วมหามิตรของสมเด็จหุ่น
สวัสดีครับ
เล่นแบบนี้อีกแล้ว คนนี้ได้บอกเลยว่า ทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก เขาไม่อยากให้พวกเราได้ดีกันเลย
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู
คนต่อมาได้บอกเลยว่า จบแล้วไม่ยอมให้กัมพูชาเงยหน้าขึ้นมาได้เลยสินะ เจตนาชัดเจนมาก เพราะเวียดนามมีเกาะอยู่ตั้งเยอะ แต่ไม่เคยจะไปสร้างถนนแบบนี้ที่เกาะอื่นๆเลย คนต่อมาได้บอกเลยว่า ก็เวียดนามกลัวว่าเขมรจะเรียกร้องเอาเกาะโตรนคืน จึงถมที่ให้ดูเหมือนว่าเวียดนามมีแผ่นดินที่อยู่ใกล้เกาะมากกว่าเขมร ถ้าเขมรอยากจะฟ้องคืน ก็ต้องใช้ระยะทางระหว่างแผ่นดินของเขาเป็นตัวอ้าง แบบนี้เวียดนามก็จะได้เปรียบเรื่องระยะทางไปยังเกาะโตรน
แกไม่รอดแน่
คนต่อมาได้บอกกันว่า ทำไมไม่เห็นต่างชาติโวยวายว่าเวียดนามถมทะเล ซึ่งมันขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศ แต่พอเขมรทำอะไรผิดนิดหน่อย ก็โดนกล่าวหาว่าผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ตลอดเลย คนต่อมาได้บอกกันว่า พอพวกเราขุดคลองฟูนันในแผ่นดินของเรา เขาก็ออกมาต่อต้านทุกวิถีทาง แต่พอเขาสร้างจนเกือบจะตัดทะเล พวกเขากลับไม่สนใจ ไม่ตั้งคำถามอะไรทั้งนั้น
ยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุดสุดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดดีที่สุดเลิศที่สุดชนะเลิศเลิศเลอดีเด็ดสุดเหวี่ยงวิเศษฮีโร่บริสุทธิ์ล้ำเลิศชั้นเลิศเลิศล้ำเด็ด
คนต่อมาได้บอกเลยว่า พวกหยวนนั้นมันอยากทำลายเราแบบนี้แหละ เรื่องนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากพวกบ้านหมายเลขสองหรือพวกเสียมเลย
ยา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 
คนนี้ได้บอกเลยว่า อีกนิดเดียวฉันก็จะกลายเป็นคนเวียดนามแล้วแหละ คนต่อมาได้บอกไว้ว่า มิตรภาพหมื่นปี อีมิตรภาพหมื่นปีนี่แหละ มันเล่นแบบนี้กับกูแล้วหรอ คนนี้ได้บอกไว้ว่า นี่แหละคือสาเหตุที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา จับมือกันกดดันและบีบคอเศรษฐกิจของกัมพูชาเรามานานแล้ว พวกเขาไม่ต้องการเห็นกัมพูชาพัฒนารุ่งเรือง หรือแข็งแกร่งในด้านเศรษฐกิจและทหารเลย
ทำไมหรอ ทำไมหรอ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจ
ต่อมาเรามาดูความคิดเห็นจากฝั่งเวียดนามได้โต้กลับกันบ้าง ความคิดเห็นนี้ได้บอกไว้ว่า กัมพูชาได้สร้างคลองฟูนันบนแผ่นดินของตัวเอง เวียดนามก็สร้างถนนไปยังเกาะบนแผ่นดินของตัวเองเช่นกัน
แหม่มันจังหอมฉุย
คนนี้ได้บอกไว้ว่าคลองฟูนันของคุณ คุณรู้ไหมว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเวียดนามอย่างไร คุณเคยคิดเรื่องนี้หรือเปล่า ประมาณว่าที่เธอสร้างคลองตัดหน้าฉัน เธอก็ยังไม่คิดเลย ฉันถมทะเลตัดหน้าเธอบ้าง เป็นยังไงล่ะ ชาวเวียดนามคนนี้ได้บอกไว้ว่า ตามทฤษฎีเกม ถ้าไม่สร้างไม่ขุดคลองทั้งสองประเทศจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด แต่กัมพูชากลับทำลายกติกาของเกม ดังนั้นเวียดนามก็เลยต้องทำตามเพื่อลดความเสียหาย
แกไม่รอดแน่
คนนี้ได้บอกไว้ว่า ตอนที่คุณสร้างคลอง พวกคุณก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับเวียดนาม แล้วตอนนี้จะมาแสดงความคิดเห็นเพื่อ ชาวเวียดนามคนนี้ได้บอกเลยว่า ไทยกับเวียดนามกำลังทำให้กัมพูชาเป็นแซนด์วิช ถูกอัดอยู่ตรงกลาง ปิดจบน่านทะเล จบกันคลองฟูนันเตโช แหม่เรียกได้ว่าเวียดนามนี่ก็แสบสุดๆ เมื่อเธอขุดคลองตัดหน้าเราได้ เราก็ถมทะเลตัดหน้าเธอได้เช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ